และวันนี้นะคะ Scellent ของพวกเราค่ะพี่นุ่นค่ะจะมาท้าให้เธอร่วมแคมเปญในการลดน้ำหนักด้วยผลิตภัณฑ์จาก Scellent ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยเวลา สอง เดือนเธอคนนั้นจะต้องใส่เสื้อตัวนี้ได้นะคะ แบบที่พวกเราใส่อยู่นี่
นี่สองเดือนเท่านั้นนะคะ ต้องลดน้ำหนักและสามารถใส่เสื้อตัวนี้ได้ค่ะพี่นุ่นคะ
ใช่ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเธอคนนั้นจะรับคำท้าจาก Scellent ของเราหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะแม่
ขออนุญาตนะคะ
อุ๊ยพี่นุ่นเขากำลังไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่พอดีเลยสอนแต่งหน้าด้วย
ใช่เดี๋ยวขอไปแป๊บนึงนะคะ
โอเคค่ะ
เจอกันค่ะทุกคน
อ่ะอาจจะงงว่าพวกเราสองคนเป็นใคร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อเฟิร์นนะคะ
ชื่อค่ะพวกเราสองคนนะคะเป็นทีมงานจาก Scellent ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้งงไหมคะว่าพวกเราสองคนมาทำอะไร
งงมาก
อยู่ดีบุกเข้ามาในบ้านนะคะ วันนี้เราสองคนค่ะมีภารกิจจะมาให้น้องแม็กนะคะ รับคำท้า
ใช่ค่ะภารกิจลดน้ำหนักค่ะ
ทำอะไรคะพี่นุ่น นี่ลดน้ำหนักตัวเองเคยลดมาแล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ลดมาได้กี่โลคะอยากทราบ
ประมาณยี่สิบโลค่ะ
ยี่สิบโลแล้ว
ถือว่าเยอะนะคะ
อืมแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ลงอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาที่เรียกว่าน้ำหนักตันนั่นเอง แต่ว่าเรามีผลิตภัณฑ์ค่ะที่จะมาช่วยน้องแม็กในการลดน้ำหนักครั้งนี้ให้สามารถลดลงได้อีก น้องแม็กอยากลดลงอีกกี่โล
โอ้โหถ้าเกิดเป็นไปได้ขอแบบสี่สิบโลเลย
เอาแบบเพียวๆเลยใช่ไหมคะอืม
เวลากี่เดือนนะคะพี่
สองเดือน
สองเดือน
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไม่ได้หรอก
อย่าเพิ่งบอกว่าทำ
ทำได
สองเดือน
ไม่ได้
้
เอง
ต้องทำได้ เพราะว่าเรามั่นใจค่ะว่า Scellent ของเรานะ สามารถช่วยน้องแม็กได้อย่างแน่นอน สองเดือนนี้ หนูจะรับคำท้าหรือไม่คะ รับหรือไม่รับคะ
รับหรือไม่รับคะ
รับค่ะ
รับนะคะโอเค
รับค่ะ โอเค พี่นุ่นภารกิจของเราสำเร็จแล้วแล้ววันนี้นะคะเนี่ย
สำเร็จแล้วนะคะสำหรับภารกิจเรา
เราจะพาน้องแนทค่ะมาลดน้ำหนักกับทาง Scellent ของพวกเรา รับรองว่าเม็ดเดียวเอาอยู
เม็ดเดียวเอาอยู่ค่ะ
่
ชมทางบ้านเนี่ยได้ร่วมสนุกกันนั่นก็คือให้ทายนะคะสำหรับน้ำหนักของน้องแม็กนะคะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ การทาย ค่ะ
หนึ่ง เดือนลดน้ำหนักจาก Scellent จะลดไปได้กี่กิโลนั่นเองค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ทายกันเข้ามาได้เลยว่า หนึ่ง เดือนผ่านไปเขาจะลดลงไปได้กี่กิโล แต่ว่าตอนนี้แอบกระซิบบอกก่อนว่าหนักเท่าไหร่จ๊ะ
เออเก้าสิบค่ะ
เก้าสิบนะคะ น้องกระซิบมาว่าเก้าสิบค่ะ
เก้าสิบคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หนึ่ง เดือนผ่านไปนะคะ จะลดลงได้กี่กิโลค่ะ วิธีการตอบคำถามก็ง่ายมากๆนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นแฟนเพจที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนี้นะคะ กดไลค์ด้วย แล้วก็เข้าไปแชร์คลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ ไปยังหน้าเฟซของคุณค่ะ พร้อมกับ capture นะคะ ลงมาตอบในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และแท็กเพื่อนอีก สิบ คนด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ของรางวัลเรียกว่าเราใจค่ะสำหรับกล้องฟุ้งฟิ้งนะคะแซด
ของรางวัลเป็นไงบ้างพี่นุ่น อืม ใช
อาร์สามพันหกร้อย
่
สองรางวัลด้วยกันค่ะ
ถูกต้องเอาไปถ่ายรูปสวยๆได้เลย
แล้วนอกจากนี้นะคะ Scellent ก็ยังใจดีนะคะ
ค่ะ
แจกเงินสดสองพัน
หืม
บาท
มีเงินสดให้ด้วยอีก สองพัน
แล้วไม่เท่านั้นนะคะสิบ
คะ
รางวัลด้วยกันเล
โอ้ my god คือแจกเยอะมากนะคะ
ย ใช่ค่ะ
ให้กับทุกคนที่มาร่วมตอบคำถามกันในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมร่วมกิจกรรมกับพวกเรากันได้ ทำตามกติกาที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับเรื่องราวดีๆจากน้องแม็กนะคะจากแฟนเพจ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
Scellent นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะอ่ะวันนี้พวกเราทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้วจบสิ้นลงไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราทั้งสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสำหรับวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ Scellent
เม็ดเดียวเอาอยู่
เม็ดเดียวเอาอยู่